สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูไก่อบน้ำผึ้งกันค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีไก่ค่ะ เราใช้เป็นปีกปลายนะคะ ก็คือจะเป็นส่วนปีกกลางที่ติดส่วนเอ่อจะงอยปีกเล็กตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้เราใช้ทั้งหมด สิบ ชิ้นนะคะ มีนมข้นจืด สอง ช้อนโต๊ะ อันนี้เป็นผงสามเกลอนะคะ เพื่อนๆเราจะได้ไม่ต้องโขลกเองเนาะ มันจะได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะ อันนี้เราใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ มีซอสหอยค่ะ สองช้อนโต๊ะ อันนี้จะเป็น ซอสแม็กกี้นะคะ เราใช้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำผึ้งเราใส่ สอง ช้อนโต๊ะ รสชาติมันก็จะหวานๆเค็มๆนะคะ วัตถุดิบหลักๆก็มีประมาณนี้เลย เพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
โดยก่อนที่เราจะหมักไก่เนี่ยนะ อันนี้เราจะบั้งเขาหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่ว่าเขาจะได้สุกถึงเนื้อในได้ง่ายขึ้นนะคะ จริงๆใครจะไม่บั้งก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่สะดวก เนี่ยนะคะ เราจะบั้งให้เห็นเนื้อข้างในแบบนี้ ประมาณนี้ หลังจากที่เราบั้งไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็จะใส่เครื่องปรุงทุกๆอย่างลงไปเลยนะคะ ก็จะมีเป็น ผงสามเกลอนะคะ นมข้นจืดค่ะ แม็กกี้นะคะ ซอสหอยค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ขยำให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี จริงๆแล้วถ้าอันนี้เราทำกินเองเราก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ แต่ว่าถ้าใครทำขายหรืออะไรก็ใส่ถุงมือเพื่อความสะอาดด้วยนะคะ อันนี้เราทำเองเราล้างมืออะไรเรียบร้อยแล้วนะ พอเราขยำจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็จะหมักไก่ทิ้งเอาไว้ ใครมีเวลาหมักข้ามคืนเลยก็ได้ หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าอยากกินแล้วก็หมักเอาไว้อย่างต่ำๆเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปเข้าเตาอบหรือว่าเข้าหม้อทอดกันค่ะ พอเราหมักจนครบเวลาแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็เอามาใส่หม้อทอดได้เลย เดี๋ยวเราเตรียมเอาเข้าหม้อทอดกัน วันนี้เราจะเอ่อทำให้เขาสุกโดยหม้อทอด แต่จริงๆแล้วอ่ะสามารถใช้เป็นเตาอบแทนก็ได้นะคะ หรือว่าหม้ออบลมร้อนก็ใช้ได้เหมือนกันนะ อันนี้เราใส่ไปแล้วเราก็จะใช้อุณหภูมิของไฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย องศานะคะ ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นด้วยนะ แต่ละบ้านชิ้นก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว ชิ้นเล็กก็จะสุกไวกว่า ชิ้นใหญ่ก็จะสุกช้ากว่านะคะ อันนี้เราอบทีละสิบนาทีแล้วก็คอยเปิดเช็คเขาดูนะคะ ระยะเวลาในการอบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตัวน้ำหมักเนี่ยที่เราเอาไก่มาใส่ในหม้อเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งนะ เดี๋ยวตอนที่เราอบไปได้สักครึ่งทางเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาน้ำหมักเนี่ยใส่เข้าไปอีกเพื่อความเข้มข้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาเข้าหม้อทอดสักสิบนาทีก่อน
ตอนนี้นะคะเราก็อบจนครบประมาณ สิบ นาที เราก็จะพลิกกลับด้านนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้เขาโดนความร้อนโดยทั่วเนาะ เพราะว่าหม้ออบลมร้อนหรือว่าแบบว่าพวกหม้อทอดเนี่ยเขาจะให้ความร้อนแค่ด้านบน ด้านล่างมันจะไม่ได้แบบมีตัวทำความร้อนนะ เพราะฉะนั้นเราก็พลิกกลับด้านเขานิดนึง พอเราพลิกกลับด้านแล้วเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ไอ้น้ำหมักที่เราบอกว่าให้เก็บเอาไว้ก่อนตอนแรกเนี่ย เราก็จะเอาเขามา ราดลงไปบนไก่อีกทีนึงนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เอาเข้าอบต่อได้เลยค่ะ สองร้อย องศาเหมือนเดิมนะคะ ประมาณ สิบ นาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาดูอีกที พอเราอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย อันนี้เราใช้เวลาอบทั้งหมด ยี่สิบห้า นาทีประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ไก่หอมๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นเมนูไก่ย่าง ไก่อบน้ำผึ้งที่แบบว่าเราชอบทำบ่อยๆ เพราะว่ามันมีความเค็มๆ นัวๆ หวานๆ แล้วมันก็ทำง่ายด้วยนะคะ ใช้แค่หม้อทอด หรือไม่งั้นก็ใช้พวกหม้ออบลมร้อนหรือเตาอบก็ได้นะคะ ก็ เป็นทางเลือกหนึ่งใครชอบกินส้มตำกับไก่ย่างนะคะ ลองเอาไปทำดูนะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกัน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ